อย่าไปแตกสามัคคีกันนะลูกหลานเนอะ ถ้าแตกสามัคคีกันแล้ว ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็อยู่ไม่ได้ ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์จะอยู่ได้ก็เพราะลูกหลาน รักกันทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่คิดจะแตกจะแยกกัน บ้านเมืองอยู่ดีกินดี สบายใจกันทั้งสองทาง กูก็บอกมึงได้แค่นี้แหละ
ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ เราก็คงจะต้องคิดว่าเราเป็นคนใหม่ได้อยู่ตลอดเวลานะครับใครที่เป็นคนที่คาบเกี่ยวดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับก็ขอให้คิด นะครับตั้งสติตัวเองให้ดีนะครับอย่าอยู่ท่ามกลางผลประโยชน์อย่าอยู่ท่ามกลางความเดือดร้อนของคนอื่นอยู่ให้สังคม อยู่ดีมีสุขให้สบายใจนะครับแล้วเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขที่สำคัญก็คือ ต้องคิดนะครับเราต้องมองว่า อะไรคือเรื่องที่เหมาะที่สมนะครับแล้วก็อะไรเป็นเรื่องที่สังคมรับได้รับไม่ได้
ที่ต้องฝากขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ เพราะว่า เราเป็น เมืองย่าโมนะครับ พวกเราได้กราบไหว้เคารพบูชาย่าโมที่ได้ กู้ชาติกู้แผ่นดินนะครับ ผมต้องอยากจะฝากพี่น้อง ชาวไทยไว้ว่าหนึ่งที่เราต้องรักษาอันดับแรกนั้นคือแผ่นดินไทยนะครับ อันที่สองนั้นคือเอกราชของไทย อันที่สามนั่นคือ พระพุทธศาสนานะครับสามอย่างเนี่ยมันเป็นมรดกที่ รุ่น บรรพบุรุษนั้นได้สร้างบ้านสร้างเมืองมาให้กับพวกเรา ก็อยากจะฝากอันนี้ให้กับทุกท่านพี่น้องชาวไทย และที่สำคัญนั้น ช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นช่วงปีใหม่อยู่นะครับ และที่ผ่านมานั่นก็คือตรุษจีนก็ยังปีใหม่อยู่นะครับ ผมเองนะครับในนามสมาชิกสภาจังหวัดเขตอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ก็อยากจะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้กับพี่น้องชาวไทยของเราได้ มั่งมีตลอดปีและก็ ทำสิ่งใดก็ขอให้มีโชคลาภตลอดไปครับ
ก็ถือว่าเป็นปีใหม่บวกกับวันแห่งความรักไปด้วยแล้วกันนะครับ วาเลนไทน์นะครับรวมทั้งตรุษจีนไปด้วยเลยนะครับ3เทศกาลไปเลยก็ ขออวยพรนะครับให้พี่น้องชาวโคราชนะครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับคนสวยก็สวยๆนะครับคนถูกหวยก็ถูกหวยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับตลอดปีนี้ครับ
เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร ทรงดำรงสมณฐานันดรที่ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์ที่19แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และทรงเป็นพระมหาเถระสามัญชนพระองค์แรก ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเป็น สมเด็จพระสังฆราชในราชทินานามพิเศษคือ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สุวัฒนมหาเถระ มีพระนามเดิมว่าเจริญคชวัตร ทรงมีพระชาติภูมิณจังหวัดกาญจนบุรี ประสูติเมื่อวันที่3ตุลาคม พุทธศักราช 2456 เวลาประมาณ 4 นาฬิกาเศษ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น4ค่ำเดือน11ปีฉลู ณ ตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร เมื่อทรงพระเยาว์มีพระนิสัยที่ชอบเล่นเป็นพระ หรือเล่นเกี่ยวกับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เช่น เล่นสร้างถ้ำก่อเจดีย์ เล่นทอดผ้าทอดกฐิน แม้ของเล่น ก็ชอบทำของเล่นที่เกี่ยวกับพระเช่น ทำคัมภีร์เทศเล็กๆตาลปัตรเล็กๆจากใบไม้เป็นต้น วัดเทวสังฆาราม เป็นวัดละแวกบ้านนับว่า มีอิทธิพลมากในชีวิตเยาว์วัยของเจ้าพระคุณสมเด็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณป้าเฮง ผู้เลี้ยงดูเจ้าพระคุณสมเด็จในเยาว์วัย มักจะพาไปวัดด้วยเสมอ และเมื่อพระชนมายุได้8 ขวบ ทรงได้เข้าเรียนในโรงเรียนประชาบาลวัดเทวสังฆารามนั่นเองพุทธศักราช 2472 ทรงย้ายเข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรมต่อณวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร กระทั่งพระชนมายุครบอุปสมบท ทรงกลับไปอุปสมบทณวัดเทวสังฆารามจังหวัดกาญจนบุรีและจึงกลับไปยติซ้ำที่วัดบวรนิเวศวิหารอีกครั้งหนึ่งในปีเดียวกัน และอยู่ศึกษาพระปริยัติธรรมต่อมาจนสอบได้เป็นปริญญาธรรม9ประโยค เมื่อพุทธศักราช 2484 เจ้าพระคุณสมเด็จ ทรงเป็นผู้ใฝ่พระทัยในการศึกษามาโดยตลอด ในขณะที่ทรงศึกษาพระปริยัติธรรมอยู่นั้น ก็ทรงพยายามหาโอกาสศึกษาภาษาต่างประเทศคือ ภาษาสันสกฤต ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมันภาษาจีนไปด้วย แต่เมื่อทรงเจริญอายุพรรษาขึ้น ก็มีภาระหน้าที่ทางวัดและคณะสงฆ์ ที่ต้องทรงรับผิดชอบมากขึ้นโดยลำดับ การศึกษาภาษาต่างๆก็จำต้องเลิกราไป คงเหลือแต่ภาษาอังกฤษที่ทรงศึกษาฝึกฝนด้วยพระองค์เองต่อเนื่องมาไม่ขาด จนทรงสามารถพูดอ่านเขียนได้เป็นอย่างดี นอกจากการศึกษาพระปริยัติธรรมและการศึกษาภาษาต่างประเทศแล้ว เจ้าพระคุณสมเด็จยังทรงเอาพระทัยใส่ในธรรมปฏิบัติ คือการเจริญสมาธิภาวนา หรือการปฏิบัติกรรมฐานด้วย โดยได้ทรงเริ่มปฏิบัติกรรมฐานมาตั้งแต่ทรงเป็นพระปริญญา ตามพระดำรัสแนะนำของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์พระอุปัชฌาย์ของพระองค์พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่า แม้จะอยู่ในบ้านในเมือง ก็ให้ทำสัญญาคือ ทำความรู้สึกกำหนดหมายในใจว่า อยู่ในป่าอยู่ในที่ว่าง อยู่ในที่สงบ ก็สามารถทำจิตใจให้ว่างให้สงบได้ เจ้าพระคุณสมเด็จก็ทรงปฏิบัติพระองค์ตามหลักคำสอนดังกล่าวนี้ ทรงปฏิบัติพระองค์แบบพระกรรมฐานในเมือง และเมื่อทรงมีโอกาสก็เสด็จไปพำนักในสำนักอรัญญวาสีตามหัวเมืองในภาคอีสานเป็นครั้งคราวเสมอ กระทั่งพระชนมายุและพระศาสนกิจอื่นๆไม่เจ้าพระคุณสมเด็จจึงทรงเป็นพระมหาเถระ ที่ทรงรอบรู้เชี่ยวชาญทั้งในด้านคันถธุระและวิปัสสนาธุระ ทั้งทรงมีพระโลกทัศน์ที่กว้างไกลสมสมัยเมื่อพุทธศักราช 2532 ทรงมีพระชนมายุ 76 พรรษา ได้รับพระราชทานสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในราชทินานามเดิมคือสมเด็จพระญาณสังวร ในด้านการสั่งสอนพระพุทธศาสนา ทรงแสดงธรรมแก่พุทธศาสนิกชนตามความเหมาะสมแก่วัยวุฒิเช่น ทรงสอนเยาวชนด้วยถ้อยคำและหลักธรรมง่ายๆประกอบกับความรู้และเหตุการณ์ที่ใกล้ตัว ทรงสอนสาธุชนทั่วไป ด้วยธรรมะที่ทรงวิเคราะห์วิจารณ์ด้วยเหตุผลที่คนสมัยใหม่สามารถติดตามได้ด้วยทักษะและเหตุผลร่วมสมัย ทรงสอนผู้ใฝ่ใจในธรรมปฏิบัติด้วยหลักธรรมด้านปฏิบัติที่ลึกซึ้งกระจ่างแจ้ง ประกอบกับประสบการณ์เชิงปฏิบัติที่ทรงประจักษ์ด้วยพระองค์เองเป็นแนวพิจารณาความที่เจ้าประคุณสมเด็จทรงมีความเข้าใจในโลกสมัยใหม่ ทรงได้ใช้วิทยาการใหม่ๆในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนตามยุคตามสมัยมาโดยตลอด เริ่มตั้งแต่ทรงเขียนบทความลงตามนิตยสาร พิมพ์หนังสือออกอากาศทางวิทยุโทรทัศน์จนถึงระบบมัลติมีเดียเป็นต้นกล่าวได้ว่าเจ้าประคุณสมเด็จ ทรงเป็นพระมหาเถระผู้คงแก่เรียนพระองค์หนึ่งในยุคปัจจุบัน ทรงรอบรู้แตกฉานในพระพุทธศาสนาทั้งในด้านทฤษฎีและปฏิบัติ ทรงได้สร้างผลงานทางวิชาการไว้มากมาย เฉพาะหนังสือพระนิพนธ์มีมากกว่า 125 เล่ม ครอบคลุมพระธรรมในทุกแง่ทุกมุมให้เข้ากับทุกเพศทุกวัย นอกจากสั่งสอนพุทธศาสนิกชนชาวไทยดังกล่าวแล้ว พระองค์ยังได้ทรงริเริ่มสอนพระพุทธศาสนาแก่ชาวต่างประเทศด้วย โดยทรงเริ่มให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นภาษาอังกฤษณ พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร ต่อมาพระองค์ทรงเปิดการสอนด้วยพระองค์เองณที่ประทับและทรงสอนต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปี
Today is one of our auspicious Buddhist celebration days named Magha Puja Day, all of which are like lighthouses radiating knowledge, reminding us of the most significant historical events and the most important teaching of Buddha that are eternal lesson for us.
ในด้านเผยแผ่พระพุทธศาสนา เจ้าพระคุณสมเด็จทรงได้รับแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ให้ทรงดำเนินกิจการพระธรรมทูตไปต่างประเทศเป็นพระองค์แรก ขณะเมื่อทรงดำรงสมณศักดิ์ที่พระศาสนาโสภณ ในฐานะทรงเป็นประธานกรรมการอำนวยการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ได้เสด็จไปเป็นประธานสงฆ์ในพิธีเปิดวัดพุทธประทีปณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ และวัดพุทธรังสีณนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งเป็นวัดไทยแห่งแรกในทวีปยุโรป และทวีปออสเตรเลียตามลำดับ เป็นการเปิดศักราชงานพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปและออสเตรเลียเป็นครั้งแรก ทำให้งานพระธรรมทูตของไทยในต่างประเทศดำเนินก้าวไปอย่างกว้างขวางสืบมาจนปัจจุบัน ในทวีปเอเชีย เจ้าพระคุณสมเด็จ ทรงเป็นผู้ริเริ่มส่งเสริมการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและคณะสงฆ์เถรวาทขึ้น ในประเทศอินโดนีเซีย เป็นเหตุให้เกิดมีคณะสงฆ์เถรวาทอินโดนีเซียขึ้น และเจริญมั่นคงสืบมาดังที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้ ทั้งทรงได้ส่งเสริมการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเถรวาทในประเทศเนปาล ทรงให้ทุนการศึกษาแก่ภิกษุสามเณรชาวเนปาลมาอยู่ศึกษาพระพุทธศาสนาในประเทศไทย เพื่อกลับไปช่วยงานพระศาสนาในประเทศของตน ให้ได้เสด็จไปประทานบรรพชาแก่ศากยกุลบุตรณประเทศเนปาล พร้อมทั้งเสด็จไปเยี่ยมชมกิจการพระศาสนาในประเทศนั้นหลายคราว เมื่อปีพุทธศักราช 2536 ในฐานะองค์สกลมหาสังฆปรินายกพระประมุขแห่งคณะสงฆ์ไทย เจ้าพระคุณสมเด็จได้เสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ตามคำกราบทูลอาราธนาของรัฐบาลจีน การเสด็จในครั้งนี้นับว่าเป็นการเจริญเส้นทางสายไหมธรรม ระหว่างประเทศจีนและไทย ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเจ้าพระคุณสมเด็จ ได้อำนวยพรท่านประธานาธิบดีจีนในยุคนั้น เพื่อให้การสนับสนุนงานการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในประเทศจีนด้วย การเสด็จประเทศจีนของพระองค์นับว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาในประเทศจีนครั้งสำคัญ ในประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศทีเดียว เจ้าประคุณสมเด็จ ได้ทรงปฏิบัติพระศาสนกิจอย่างครบถ้วนทุกด้านกล่าวคือ เสด็จไปเยี่ยมเยียนพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนในท้องถิ่นต่างๆทั่วทุกภูมิภาค เป็นการสร้างขวัญ และบำรุงใจให้พุทธบริษัททุกหมู่เหล่า อบอุ่นและมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตน ทั้งมีสำนึกมั่นคงในพระศาสนา ทรงประทานพระเมตตาสงเคราะห์อนุเคราะห์ประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยไม่เลือก ทั้งทางด้านศาสนธรรมและวัตถุธรรม ทรงประทานพระโอวาทสั่งสอนในโอกาสต่างๆและสร้างศาสนสถานถาวรวัตถุต่างๆเพื่อสาธารณประโยชน์มีโรงเรียน โรงพยาบาลเป็นต้นมากมาย
อันสาธุนรชน คือคนดีนั้น พึงประกอบ ด้วยหลักธรรม สี่ข้อ หนึ่ง ให้เดินไปตาม ทางที่ท่าน เดินไปแล้ว ข้อสอง จงเว้น อย่าเผาหรือทำลาย ฝ่ามือที่ชุ่ม ข้อสาม อย่าประทุษร้ายมิตร ข้อสี่ อย่าอยู่ใต้อำนาจ ของหญิงชั่ว รวมทั้งชายชั่ว คนชั่วทั้งหลาย
ผลงานทางด้านศาสนวัตถุที่เจ้าประคุณสมเด็จสร้างไว้มีมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือการสร้างวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นับว่าเป็นผลงานชิ้นเยี่ยมทางศาสนวัตถุของพระองค์ ในวัดญาณสังวราราม นอกจากจะมีปูชนียวัตถุปูชนียสถานมากมายแล้ว ยังมีพระพุทธมหาวชิระอุตโมภาสศาสดา พระพุทธรูปใหญ่ที่แกะสลักไว้ที่ภูเขาชีจันทร์อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จึงทรงเป็นพระมหาเถระ ที่ทรงสมบูรณ์พร้อมด้วยไตรสิกขาคือ ศีลสัมปทา จิตตสัมปทาและปัญญาสัมปทา ทรงมีพระจริยาวัตรที่งดงามตามพระธรรมวินัย ทรงมีพระปฏิปทาที่กอบด้วยพระคุณธรรม ควรแก่การยึดถือเป็นแบบอย่าง สมแก่พระนามฉายาของพระองค์ว่า สุวัฒนะ ที่มีความหมายว่า เจริญดีหรือเจริญพร้อม
โดยการที่มาปฏิบัติ ให้มีสันโดษ คือความยินดีพอใจอยู่ในผลที่ได้ เท่าที่จะพึงได้โดยชอบ
ครับผมสิทธิกรเรืองวิยนนท์นะครับ ก็อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์และเป็นหนึ่งในคณะกรรมการวัดบ้านไร่นะครับและก็ขอฝากกับทุกท่านนะครับ ในช่วงวันที่ 13 นะครับท่านใดมาก็ดีนะครับ 13 กุมภาพันธ์นี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเททองนะครับรุ่นมหามงคลซึ่งกระผมเป็นประธานนะครับในการจัดสร้าง รายได้ทั้งหมดนั้นนำไปสร้างโครงการผันน้ำสู่วัดบ้านไร่นะครับใช้งบประมาณทั้งหมดประมาณ100 กว่าล้านบาทนะครับและเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านมาบูชารุ่นมหามงคลนี้ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านมาร่วมกันบริจาคแล้วก็สร้างเป็นมหามงคลจริงๆนะครับแล้วพระเดชคุณท่านนั้นก็จะให้พรสำหรับทุกท่านนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ
เหล่าทหารชาญอากาศ ทัพฟ้าสามารถการรบเคยเด่น สู้ศัตรูใจเยือกเย็นทุกคนเป็นสุภาพบุรุษ สุด สง่า เกียรติวินัยฝังดวงจิต ทุกสายโลหิต ช่วยกันฟันฝ่า ป้องกันภัย ในท้องฟ้าเพื่อรักษาชาติประเทศเขตแดนแคว้นไทย เราทุกคนพร้อมใจตั้งสัตย์ปฏิญาณใครมาบุกใครมารุกรานไม่ยอมถอยไม่หวั่นไหว ยอมเสียชีพขอเพียงให้ชื่อชาติไทยก้องลือระบือทั่วไปเราหน่วยทหารไทยอากาศปราดเปรียว เราทุกคนนับจากผู้ใหญ่ไปจนคนรวมใจกันทุกคน
ก็ กิจกรรมที่จัดในวันนี้ก็เป็นกิจกรรมในเรื่องของการเปิดเกี่ยวกับเรื่องของกิจการสวัสดิการของกองบินหนึ่งนะครับ ในกองบินหนึ่งเองเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นกองบินรบหลักของกองทัพอากาศนะครับ แล้วก็ข้าราชการที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะครับก็เป็นข้าราชการที่มีความรู้ความสามารถปฏิบัติงานกับเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงของกองทัพอากาศคือเครื่องบิน F-16 นะครับ นั้นเรื่องของสวัสดิการจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับนั้น ในนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ยที่ต้องการให้ข้าราชการเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับก็นำมาซึ่งการพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของระบบสวัสดิการในกองบินหนึ่งทั้งหมดนะครับ นั้นระบบที่ท่านสื่อมวลชนได้เห็นอยู่ตรงนี้เป็นแค่ระบบเบื้องต้นที่เราเริ่มในเรื่องของการพัฒนานะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องของการเปิดที่สระว่ายน้ำนะครับแล้วก็จะมีที่ห้องออกกำลังกายนะครับสนามฟุตบอล และที่สุดท้ายตรงนี้ก็คือ เป็นที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของราชการก็คือเป็นร้านกาแฟนะครับใช้ชื่อว่า Tiger Coffee นะครับ ในระบบพัฒนาคุณภาพหรือสวัสดิการของราชการเนี่ย วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับ นั้นในตัวกองบินเหนือเองเนี่ยเริ่มจริงๆแล้วเนี่ยผม พัฒนาที่สนามฟุตบอลนะครับให้เป็นสนามฟุตบอลมาตรฐานแล้วก็ตอนนี้ได้ติดตั้งในเรื่องของระบบสปริงเกอร์แล้วก็ติดตั้งเรื่องระบบไฟเพื่อให้สามารถเล่นในเวลากลางคืนได้ รวมถึงให้สามารถรองรับกับ กิจการของจังหวัดนะครับซึ่งปลายปีนี้จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับในกองบินหนึ่งเราก็พัฒนาในเรื่องของสนามกีฬาต่างๆขึ้นมาเพื่อรองรับจังหวัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั้นการพัฒนาตรงนี้ผมเชื่อว่าจะทำให้ข้าราชการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับตอนนี้เรากำลังทำทีมฟุตบอล นะครับเพื่อเตรียมแข่งขันในกีฬาภายในของกองทัพอากาศแล้วก็ได้วางเป้าหมายไว้ว่าถ้าชนะเนี่ยในกีฬาภายในเนี่ยเราจะส่งบอลถ้วยงอนะครับ เพราะฉะนั้น ในระบบสวัสดิการที่ผมเซตไว้ตรงนี้ก็คือนักฟุตบอลเนี่ยจะต้องสามารถใช้ระบบพวกนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือสามารถจะต้อง พัฒนากล้ามเนื้อโดยการว่ายน้ำพัฒนากล้ามเนื้อโดยการ เข้าห้องเวทในการยกเวทต่างๆทั้งหลาย ก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตนะครับเพื่อให้เป็น ชื่อเสียงของกองบินแล้วก็ชื่อเสียงของจังหวัดนครราชสีมาครับ
แล้วตรงนี้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาใช้บริการได้หรือเปล่าคะ
ได้ครับในเรื่องของประชาชนทั่วไปในปัจจุบันที่กองบินหนึ่งได้ดำเนินการก็คือเราได้เปิดกองบินนะครับในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับที่ผ่านมาวันที่1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้จัดกิจกรรมคือการแข่งขันจักรยานภายในกองบิน นะครับซึ่ง ก็มีประชาชนในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยที่เข้ามาร่วมในการแข่งขันมากและปัจจุบันก็ทุกเย็นนะครับจะมีประชาชนเข้ามาขี่จักรยานใน กองบินหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็ประชาชนก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ในระบบสวัสดิการที่เราได้ทำไว้ทั้งหมดได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ จริงๆแล้ว การเข้ามาในกองบินเนี่ยถ้าเป็นจักรยานเนี่ยเราเปิดให้จนถึง ก่อนพระอาทิตย์ตกเหตุผลเพราะว่าจักรยาน บางคันเนี่ยไม่มีพวกอุปกรณ์เครื่องควบนะครับไม่มีไฟสัญญาณต่างๆเนี่ยค่อนข้างอันตรายถ้าขี่ในเวลากลางคืนที่ มืดสนิทแล้วเพราะนั้นตรงนี้เราก็จะกำหนดเป็นระบบรักษาความปลอดภัยไว้นิดนึงว่าหลังจากพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็ขอให้ออกจากกองบินเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วจะกระทบ2เรื่องคือ1ความปลอดภัย2ก็คือการรักษาความปลอดภัยในกองบินครับ
พฤกษ์พนาเวศนะครับสมาชิกสภาจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองนะครับก็เป็นเลขาธิการ สมาคมกีฬาของจังหวัดนครราชสีมาครับผม
งานนี้มีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
คือวัตถุประสงค์คือ อยากให้ นักกีฬาหรือว่า เด็กๆในจังหวัดนครราชสีมานะครับได้
ค่ะ
แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาเพื่อปั้นนักกีฬาสู่จังหวัดนครราชสีมา
อืม
นะครับในทางนั้นตรงนะครับในทางอ้อมก็อยากให้วัยรุ่นได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับได้มีกิจกรรมในยามว่างในเรื่องด้านกีฬานะครับผมครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะคาดหวังไหมว่าอำเภอเมืองเนี่ยจะได้รางวัลปีนี้
คือ เราคุยกันไว้ก่อนแล้วนะครับในสจคือต้องบอกก่อนว่าในการดูแลของการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยสจทั้งหมด48คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
32อำเภอ
ค่ะ
ต่างคนก็ต่างดูแลในอำเภอของตัวเองทั้งหมดฉะนั้นื
อ ม
ในอำเภอเมืองมีสจทั้งหมด8ท่าน
ค่ะ
ฉะนั้นก็อาจจะมากกว่าสจบางอำเภอ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็มีหัวคิดหรือมีงบประมาณอาจจะสูงกว่าหน่อย
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องอัดฉีดฉะนั้นเราก็เลยคิดไว้ว่า ผลการแข่งขันครั้งนี้หรือว่าถ้วยของถ้วยนี้ต้องอยู่ในอำเภอเมือง นะครับเราก็ต้องคุย
ฟันธง
เราต้องฟันธงไว้ก่อน
<laughs> ฟันธงไว้ก่อนค่ะ
นะครับก็คุยไปก่อนนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ข่มขวัญทีมอำเภออื่นที่จะต้องมาเจอกับทีมอำเภอเมืองก็ต้องหนาวนิดนึง
ค่ะ อืม
นะครับในอากาศร้อนๆอย่างนี้
<laughs> แล้วงานมีเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะ
ก็จะเริ่มเปิดสนามวันที่8นี้นะครับ
ค่ะ
ก็แต่ละอำเภอก็จะแข่งในสนามระบบเหย้าเยือน
อืม
ผมมีสนามเป็นระบบทีมเหย้าก็คือสนามค่ายสุรนารี
ค่ะ
ก็จะมีทีมจากในทีมที่อยู่สายเดียวกันก็มาเจอผม ผมก็ไปเจอบ้านเขา
อืม อืมก็คือผัดกันไปผัดกันมา
สลับกัน ผ่านกันไปกันมาในสายเดียวกันก็ได้แชมป์และรองแชมป์เพื่อเข้าสู่รอบ16ทีมอีกทีหนึ่งนะครับจนไปปิดวันที่3พฤษภาที่สนาม 80ปีสนามซีเกมเรา
อืม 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 ค่ะ
ครับผม
อยากให้ช่วยเชิญชวนสำหรับผู้ที่สนใจงานนี้เลยค่ะ
ครับ ผมเรียนพี่น้องชาวโคราชทุกท่านนะครับ อยากให้มาดูลูกหลานของเรานะครับว่า นักกีฬาของเราช้างเผือกมีเยอะครับ
อืม
แต่ละอำเภอก็มีนักกีฬาของแต่ละอำเภอ
ค่ะ
มาดูครับว่าความสามารถของเด็กๆนั้นเป็นไงพวกผมสจ48ท่านจะเป็นคนช่วยผลักดันเด็กๆพวกนี้ให้ก้าวสู่ทีมชาติทีมสโมสร
อืม
นะครับเพื่อเป็นความหวังของทีมชาติไทยในอนาคตครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับยินดีนะครับ